ไฟ เออเยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่ใช่นะครับพี่น้อง เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่กำลังเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย เอ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยเลย วิ่งไล่กันไม่เหนื่อยเหรอครับ โอ้โห ลุงพอจะรู้จักอุ้ยโอ้ อะไร โอเค เอาอ่ะ อุ้ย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 นี่เนี่ยเจอตัวมาแล้ววิ่ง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 โอ้เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน อู้ เล็งมาทีละอันแล้ว เล็งมาทีละอันแล้วรอดไหม
Run.
อ้าวไปแล้วผม เอาไงวะเอาไงวะเอา <laughs> เมื่อกี้ผมคุยคนเดียวชิบหายเนียน What the hell นี่ไงอยู่นี่ไง มีรถถังเมื่อกี้ เออพอดีเลยมีรถถังเดี๋ยวลุง เฮ้ยมีเรือดำน้ำไม่มีเรือดำน้ำโอ้โหผมตาย <laughs> เอ้ยจะทำไม เออนี่ เดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยนี่เรามารีวิวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อุ๊ยวิ่งทะลุประตูเลยเหรอเพื่อน device เออเนี่ย มันจะเกี่ยวกับมันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม ล่อมาไปเรื่อยล่อมาไปเรื่อยโอ้โอ้โอ้ชิบหายชิบหายมันอยู่ตรงนั้น รีบๆซ่อมหน่อย หน่อย เกือบไปแล้ว ต้องเปิดห้องไหนวะ นี่ใช่เหรอ โอ้โอ้โคตรระยะเผาขน
Run.
อีกนิดเดียวผ่านอีกนิดเดียวผ่านอีกนิดเดียวผ่าน โอ้ โอ้ no จริง เดี๋ยวผมจะข้ามไปคืนที่สองให้ดู เริ่มยากแล้ว ตรงนี้มีไหมโอ้โห โอ้โหมันยืนอยู่ตรงนั้นเหรอไม่อยู่ครับ ดูท่อกัน ไม่ใช่ โอ้โห ทำถูกแล้วที่ปิด เห็นตา โอ้โห โอ้โหมันโอ้โหลูกสมุน โอ้ยชี้พายเลยจังหวะนี้อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยความชิบหายมาเยือน ความชิบ โอ้ความชิบหายมาเยือน โอ้โห ย่องมา ย่องมาครับจังหวะนี้ ย่องมา
คงจะจัดเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าชุดเนี้ย เซตนี้ไม่ใช่ชุด
โอ้โหเจ้าช่วย มารยาทไม่ดี โอ้โห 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 โอ้โห
ทางนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย เอ้า ทางนี้น่าจะมี แต่ไปทางอื่นดีกว่า ทางนี้ไม่มี ทางนี้ปลอดภัยนะ ผมว่าทางนี้ปลอดภัยแน่นอน โอ้โห โอ้โห ทางนี้รีบปิดเลย หนึ่ง สอง สาม ไม่มีแล้ว โอ้ โอ้ นี่เป็นความบังเอิญระดับไหนเนี่ย โอ้ ได้กระสุนเพิ่มด้วย อยากได้ลูกซอง อยากได้ลูกซองมั้ง โอ้ เจอของดี เราเจอของดี โอ้ กำลังยืนประชุมกันอยู่ เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ ว่าแต่ลองลงตรงนี้มันจะเป็นอะไรวะ แต่ว่าเราไม่ลองไม่รู้นะ ยาฮู ตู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  อาจจะโดดออกมาทำไมนี่นอกค่ายเนี่ย กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Fire Boy and Water Girl นะครับผม in Forest Temple นะครับผม คือมันแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้หรอก เดี๋ยวนึงนะ โอ้ เดี๋ยว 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 หยุด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว จะลงน้ำไม่ได้นะเพื่อน ไม่ใช่ ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้สลับอะไรเลย โอ้ย เข้าเกมมาแล้วครับ เจอด่านที่ชอบด้วย แต่รู้สึกว่าเหมือนจะ โอ้ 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 เดี๋ยวนะแป๊บนึง ทำไมเป็นอย่างงี้วะ <laughs> โอ้ ดูตียังกระตุกเลย โอ้ สุดยอด <laughs> สุดยอดเกินไปแล้วนะครับ <laughs> เออ โอ้ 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 เราตกน้ำลองดูไหม อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เออ สนุกสนุก ก็ไม่ได้แย่นะ ทุกทีผมเห็นก็ ไม่ตรงปกอะไรเงี้ย บางทีก็มีคนรุนแรงบ้าง อุ้ยอุ้ย เห็นไหมเล่นง่ายมากเดี๋ยวเดียวจะผ่านแล้วเนี่ย ช่วยเพื่อน
ชน <laughs> อ้าว ลูกค้าหายเดี๋ยวถอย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 กลับมาใหม่ถอยกลับมาใหม่ถอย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 อ้าว <laughs> ไปไฟเขียวอยู่รีบรีบไปรีบรีบ <laughs> นี่เฮ้ยเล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 ยเฮ้ยลูกค้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกค้าไม่พอโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกค้าไม่พอใจ เดี๋ยวที่จะให้ตังค์เรากี่บาท แท็กซี่ที่มีบริการที่ดีขึ้นขึ้นครับขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว <laughs> ทำไมไม่ขึ้นทางนู้น มันขึ้นได้ทางเดียวแล้วไงเนี่ยรถเนี่ย เฮ้ยคู่แข่งคู่แข่งคู่แข่ง เชิญ ครับแท็กซี่อยู่นี่ครับโบกอะไรครับนะ ว่าแต่ตรงนี้ไฟฟ้าตรงนี้คืออะไรอุ้ย คืออะไร โอ้โหหยุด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 เอ้า <laughs> หยุดกับอากาศได้ครับทุกคน ดูเหมือนพี่แกจะเป็น เดี๋ยวขอโทษครับคุณลูกค้าขอโทษครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดี๋ยวผมจะบริการให้ลูกค้าเป็นบริการที่บริการเอ้าโอ้ปั๊บ เอ้ายัง รีบข้ามไปเร็วๆรีบข้าม รีบจุดจี้ ไก่ข้ามถนนไม่มีกระจิกกระใจเบรกให้เลยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยครับ โอ้ย อันชำนาญชำเนาะชำโอ้ยชำ โอ้โหไม่ไก่ที่รักของพ่อจ๋า เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้มันยังเรียกไก่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้มันเป็นประเภทสัตว์ อันนี้แปลกสุดแล้วนะครับอันนี้เป็ด
เอากระเป๋าใครนะกระเป๋าใคร
ไอ้เหี้ยพวกเอาไว้กูหน่อยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
นั่นแหละมันเก็บน้ำว่าวไปเยอะเกินกระเป๋า รวบรวมน้ำว่าวของเกย์ทุกคนในโรงเรียนก็คุณไอ้เหี้ยมันเป็นเกย์ดูดิ
2-2 2-2 เตะออกแม่ง
สองสอง
เอามึงจะเตะมันออกทำไม 2-2ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ เอาโทษ
นี่มันกะหรี่
เอาไอ้สัตว์ ขอโทษได้ปะล่ะ
อย่าเดี๋ยว
พี่ผมล้อเล่น
เดี๋ยว
ให้เหี้ยบอกว่าเราจะตีเขาเข้าเปล่าวะ
หลาย
เออพี่ภูมิ
ได้
ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
มาเป็นเกย์ด้วยกันเถอะนะเชจูโร่
สวัสดีจ้ะ ปังปังปัง อะไรหรือเพิ่ม damage นะครับผม damage คูณ2ปัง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  ครับผม เนี่ยใครยิงไม่ตายบอกเลยวชิราลงกรณ์ชื่อนี้ใหญ่นะใหญ่แต่อันนั้นนะครับผม ใหญ่แต่กล้ามนะครับผม อันนั้นก็ใหญ่เหมือนกันนะก็ตะขาบต่อยมันเลยใหญ่อะไรเงี้ยมาถึงขาบวม
แต่เฮ้ยพี่บันทึกหน้าจอมันก็เงี้ยเรื่องมาก ว้า โอ้ยเฮ้ยพี่ผมเป็นศพเดินได้
ไม่มีโลกก็เท่านั้นแหละนะ เอา ยิงตัวเองตาย
เออตายไปเออ ครับ
ปั้นเดี๋ยวปั้นอยู่ใกล้กับ
ผมเช็คชีพจรอยู่
อ๋อนะ
เนี่ยผมจะเฝ้าตรงเนี้ยผมจะเฝ้าตรงเนี้ยรอ
อ๋อใช่หรือ
ใช่จริงๆเนี่ย
ไฟดับ เมื่อกี้ใครไม่รู้
ผมเป็น impostor พี่
ว่าแล้ว โคตรปลอมเลย
ถ้าตีตอนแหลเนียนไปหน่อย
ใครเป็นใครวะเนี่ย
ผมเป็น impostor
กู
กำลังปลดปล่อยวิญญาณ
Like having you around. I'm fully still have fun for now.
ผมเอาละคลิปนี้นะครับผมเป็นการซื้อ เป็นการซื้อไมค์มาใหม่นะครับผม เอาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ย นึกว่าอะไรซะอีกอยากเตะตุ๊กตาตัวนี้จริงเลย เอา อาจจะเอาเฮ้ย เอา อาจจะ อุ้ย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 ชิต อะ อันนั้นถอยไปตั้งหลักหรือยังไงเมื่อกี้คุณถอยไปตั้งหลักไม่ล่ะนั่งลงดินั่งลงนั่งลงนั่งเอาถีบ <laughs> นั่งลง นั่งลงยังไงทีนี้ วิ่ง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 สุดชีวิตโอ้ตายตายแน่ตายแน่ตายแน่โอ้ อุ๊บ อ้าว เอ้าลงวางสายซะกันโอ้ ติดดาวแล้ว ชิบหายแล้วมันเลยคุณ
อ้าว <laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย อาจารย์บอกว่าแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแข็งเลยนะแข็งนะครับผมแข็งแต่เก่งนะครับผม อุ้ย โอ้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  ไม่ใช่ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เล่นมาก่อน โอ้ what โอ้ชิบหายออกไม่ได้ด้วย หึ โอ้โห เปิดระยะไกลเลยเหรอ โอเค เราจะไปสู้กับบอสดูโดยที่เราอัพไม่เต็มนะครับผม จะถ้าเป็นไปได้อยากให้ รอบเดียวจบเลยนะ อายคนดู <laughs> ไม่ใช่หรอก เฮ้ยไม่คิดจะตอบโต้อะไรเลยโอ้โหนี่ครับผม ตอบมาแล้วหนึ่งทีแต่ว่ามีเสียวเหมือนกันครับผม โอ้โหแล้ว perfect เลยนะ อันที่เริ่มเราก็คือ ความสามารถพิเศษตัวนี้นะครับเป็นของอาวุธตัวนี้นะมันจะเพิ่ม damage 2เท่านะครับผมแต่ว่าพลังชีวิตเราจะลดลง 30% ที่ damage กับที่ damage ที่ทำนะครับผม ก็เท่ากับว่า มันมา 100% นะมันแบบเลือดเนี้ย 100% นะครับผมเลือดของฝ่ายตรงข้าม 100% ที่ลดไปแต่ว่ามันจะเอา15% ของพลังชีวิต ของศัตรูไปด้วยนะอธิบายยากนิดนึงนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่า ผมอาจจะมี คือกำลังทำสมาธิอยู่แล้วผมเป็นคนที่เล่นเกมไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยไม่ ยังไง ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ โอ้โดนแล้ว โอ้โหหลังจากที่ perfect มา2รอบโอ้โหโดน skill ด้วย คน ดาบหักครับผม นี่แหละครับความยาก กำลังเริ่มขึ้นแล้ว โอ้โห แบบเมื่อกี้เลยนะครับผม ผมว่าผมชนะได้นะรอบนี้ ภายในรอบเดียวเลยแล้วก็ชนะ 3-0 ด้วย โอ้แล้วดูครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โยนอย่างนี้ไม่ดีแน่นะผม โอ้โหเกือบตายด้วย โอเคจบได้แล้วนะครับผม หยุดนะ ปิ้ง งงครับงง งไปอีกครับ เฮ้ยหายไปไหนแล้ว <laughs> เฮ้ยเพื่อน <laughs> เฮ้ยมือใหม่นะครับผมอยากจะบอกว่าอย่ามาเล่นในโหมดนี้นะครับผมไปหาทำภารกิจดีกว่านะครับผม คือผมอยากจะบอกอย่างนั้นนะครับผมคุณอาลาใช่ไหม นะครับผมถ้าเข้ามาดูคลิปผมนะบางทีเขาอาจจะไม่เข้ามาดูหรอกแต่ว่าเกริ่นพูดไว้ก่อนนะครับผมว่า อย่าเข้ามาเล่นดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เลเวลยิ่งเลเวลคุณสูงขึ้นนะครับบอสตัวสีทองมันก็จะยิ่งโหดขึ้นเองนะครับผมซึ่งคุณจะไม่มีโอกาสได้ฆ่ามันนะครับผมคุณจะเอาปืนกลไปฆ่ามันนะ จะ วัดเป็นไงเพื่อนเฮ้ยจะอ้าวเฮ้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเนี่ย เหมือนคนง่อยบริบอลเลย เฮ้ยมันดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ตัวนี้นะจะ เสมอได้ไง เอ้ยเฮ้ยสไลด์มั่วไม่ได้เด้อเฮ้ยเฮ้ยสไลด์ สไลด์ เฮ้ยสไลด์อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ดีขึ้นครับผมเติมไป200แล้วครับอยากให้ผู้พัฒนา <laughs> ผู้พัฒนาเลยยึดนาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้ที่สะใจไหมแก้ปัญหาแฮกเกอร์ไม่ได้เอาไปแค่นี้พอ มาทีแรกครับโอ้โหอะไรไม่รู้เอาเก็บได้เฉยครับแล้วก็วิ่งเก็บไปเรื่อยๆสุดยอดครับผมเป็นนักลาสประจำปี เอ้ามีนอนด้วย เล็งให้ดีไม่โดน ยิงไข่ ยิงเข้าทีละนิดทีละหน่อยตุ้ม แต่ไปไหนไม่ได้ตาย ถึง คาวบอยหลอกเด็กขึ้นมาทันที
เร็ว ไอ้นั่นก็กำลัง
โอ้โอ้ วิ่งครับผมวิ่งโอ้กระตุกกระตุก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไม่อยากตกไปเหยื่อใครเลยนะครับผม ไปแอบโอ้หนีเสือป่าจระเข้จริงด้วยโอ้ไปแล้ว ไม่อยู่ให้ใครแล้ว วิ่งตามมาอยู่ วิ่งตามมาจริงๆเฮ้ยเฮ้ย ไปยังวะ ไปแล้วโอ้โหโดนโอ้โหตัวใหญ่งาบไม่คุ้มมันโอ้โหก็ไม่ถึง ว้าวโอ้โหดูอันนี้อันตรายกว่าเยอะเลย เฮ้ยตามมาตามมา โอ้โหมันยังไม่เลิกตามครับผม อุ้ยเฮ้ยกินกินกิน เอ้ยเอ้ยวิ่งมันวิ่งมา โอ้ยชิบหายแล้วผม ฮะเข้ามาเลยเหรอได้หนึ่งแล้วครับผม ไปกันต่อครับจังหวะนี้ หาแล้ว อุ้ยงู งู งูอนาคอน <laughs> เขาก็เข้าใกล้ไม่ได้ครับภารกิจต่อไป ว้าว ไอ้เจ้าตุ่น อะไรเขาเรียก badger เฮ้ย เจอ badger กลางทางพอดีเดี๋ยวตีมันตายไหมเนี่ย ไม่ใช่ผมจะตายก่อนเหรอ วิ่ง ดี badger ครับ อู้ตามไม่เลิกเลย ตามไม่เลิกเลย อู้เจอหมาด้วย ชิบหาย <laughs> หนียังไงก็ไม่น่าจะรอดนะผม badger ยังตามมาอยู่ไหม badger ยังตาม อาจจะ <laughs> ไม่ โอ้ยไม่ตาย โอ้ เป็นคนหน้าตาดีแถมยังรวยและอุดมไปด้วย ไม่เพื่อน วางเอจิ โอ้
虹色彼女。
โอ้ย ชิบหาย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย